การเฮ็ดหยังอยู่
พ่อใหญ่โจอย่ามา
โอ้ยพ่อใหญ่โจว่าสิมาเบิ่งสมุนไพรนี่แหละ
ข่อยปากเหม็น ข่อยเลยมาหย่ำไปอันนี้ล่ะ
ปากเหม็น โอ้ จะเป็นลม สวัสดีครับ โจฮักนะสารคาม และการฮักนะบรบือนะครับ วันนี้ซีรีส์เล็กๆ สั้นๆ นะครับ เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสมุนไพรนะครับ ท่านผู้ชม ไหนๆ เราก็นั่งคุยกันเลยสักนิดหนึ่งนะครับ สมุนไพรชนิดนี้นะครับ เป็นสมุนไพรที่ชื่อว่าการบูรท่านผู้ชม หลายๆ คนอาจจะยังไม่เคยเห็นต้นการบูรนะครับ เรามาดูกันชัดๆ เลยนะครับว่าใบการบูรเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับ ใบการบูรเนี่ยจริงๆ แล้วเป็นสมุนไพรนะครับ ที่คู่บ้านคู่เมืองของคนไทยมานานนะครับ แต่ว่าคนสมัยก่อนๆ เนี่ยยาสีฟันก็ไม่มีหลากหลายนะครับ เป็นรำมะนาดนะครับ แล้วก็ฟันเป็นแมง และมีอาการเหงือกอักเสบ มีการปวดฟัน แต่ที่สำคัญวันนี้ท่านผู้ชมก็คือนะครับ ก็คือกลิ่นปากนะครับ การฮักนะบรบือนี่กลิ่นปากเหม็นมากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ แม้แต่ตัวผมเองนะครับ ถ้าตอนเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยยังไม่แปรงฟันนะ กลิ่นปากเหม็นนะครับ เหงือกอักเสบ กลิ่นปากเหม็นเราจะทำอย่างไรนะครับ เราก็เอาใบการบูรนะครับ ใบการบูรนี่แหละท่านผู้ชมดูดินะครับ เอามาทำอย่างไรกันนะครับ ใบการบูรเนี่ย เรามาดมดูกลิ่นกันก่อนนะครับ การบูรเนี่ยเป็นกลิ่นที่หอมและซ่า ทีนี้เรามาชิมรสชาติกันเลยว่าเคี้ยวนะ สำหรับดับกลิ่นปากนี่เป็นอย่างไร ซ่าๆ หอมๆ ท่านผู้ชม อันนี้ก็คือนะครับสรรพคุณของสมุนไพรใบการบูรในการแก้เหงือกอักเสบ ดับกลิ่นปาก ได้อย่างชะงัดนักแล เราก็จะมาดูกันอีกสักนิดหนึ่งท่านผู้ชมว่าลำต้นจริงๆ ของเขาเป็นอย่างไรนะครับ เราต้นอื่นออกไปก่อนนะครับ อันนี้ก็คือกิ่งของนะครับการบูรท่านผู้ชมเห็นไหมกิ่งนี้กิ่งใหญ่กิ่งเล็กนะครับ กิ่งเขาจะมีความเขียวมากนะครับ สมุนไพรชนิดนี้นะครับ เวลาเราตอนเนี่ย เวลาเราไปเพาะปลูกเนี่ยมันจะติดยากมากนะครับ แม้แต่กิ่งปักชำก็ติดยากมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือมาจากเมล็ดนะครับ ในการเพาะชำเพราะว่าการตอนเนี่ยตอนยากนะครับ อันนี้คือการเพาะปลูก แต่จริงๆ แล้วสมุนไพรชนิดนี้นะครับ มันจะมีรสหอมแล้วก็ความซ่าท่านผู้ชม เนี่ยติดปากผมเลยนะครับ สมุนไพรการบูรนะครับ แก้เหงือกอักเสบและก็ดับกลิ่นปาก วันนี้สบายๆ